สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ คืนนี้ปุ๊ก็จะยืดเส้นก่อนนอนนิดนึงนะคะ เริ่มจากเรานอนหงายค่ะ จากนั้นนะคะตั้งเข่าขวาขึ้นมาค่ะ หายใจเข้านะคะเตะขาซ้ายขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้ายนะคะจับปลายเท้าซ้ายทางด้านใน หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจออกค่ะค่อยๆใช้มือซ้ายผลักขาซ้ายลงค่ะ ช้าๆนะคะ ช่วงนี้ปุ๊ก็จะเส้นตึงมากๆเลยเพราะว่าห่างหายจากการออกกำลังกายไปเกือบ2 เดือน ก็ค่อยๆผลักลงนะคะ จะตึง ตึงสุดๆเลย โอ้ยเจ็บมาก โอเคนะคะถึงพื้นแล้วค้างท่าไว้สักครู่หนึ่งนะคะ หายใจเข้าออกค่ะอย่างน้อย3ลมหายใจ จากนั้นนะคะค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ ก็จะทำสัก3รอบนะคะ พูดมากก็ไม่ได้ด้วยไอ ถ้าใครฝึกตามได้ก็ค่อยๆฝึกเลยนะคะ โอ้โหตึง จากนั้นค่อยๆเตะขาซ้ายขึ้นค่ะ รอบสุดท้ายนะคะค่อยๆผลักลงค่ะ ถ้าใครฝึกตามนะคะช่วงแรกๆก็จะแบบประมาณนี้ จะตึงแล้วก็เจ็บมากจี๊ดๆช่วงตรงนี้นะคะจะตึงมาก ช่วงที่เราหายใจออกเราก็ส่งความรู้สึกมาตรงบริเวณที่เราตึงนะคะ ถ้าใครไหว5รอบลมหายใจก็ ค้างท่าได้เลยนะคะ จากนั้นค่อยๆเตะขาซ้ายขึ้นมาค่ะ และปล่อยขาซ้ายลง เหยียดขาขวาออกไปค่ะ คราวนี้เราสลับข้างนะคะตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ หายใจเข้านะคะเตะขาขวาขึ้น ใช้มือขวานะคะจับปลายเท้าขวาทางด้านใน หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจออกค่ะค่อยๆผลักขาขวาลงค่ะ ช้าๆนะคะ ข้างขวาปุ๊กก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ค้างท่านะคะ3ลมหายใจ เดี๋ยวยังไงเรา ปุ๊กก็อาจจะอธิบายไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆก็ทำตามได้ พูดมากก็ยังไออยู่ ถ้าไอแล้วเดี๋ยวปุ๊กก็จะเหนื่อย ก็จะทำนะคะ3รอบค่ะเหมือนเดิม รอบที่2นะคะ คนเคยพูดนะห้ามพูด ก็ยากอยู่ ข้างนี้ตึงน้อยกว่าข้างเมื่อกี้นะคะ รอบสุดท้ายค่ะ โอเคนะคะ ค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ ท่าต่อไปเลยนะคะครูก็จะลองดูนะคะว่าตัวเองสามารถที่จะยกขาแล้วฉีกลงถึงพื้นได้หรือเปล่า ก็มาลุ้นกันค่ะ ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าขาทางด้านซ้ายก็ยังตึงอยู่เลย ลองดูนะคะ ก็จะใช้มือทั้งสองข้างจับ ไปที่ กลางฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะคะ ลองดู หรือว่าจับส้นเท้าก็ได้ ค่อยๆฉีกลงทางด้านข้าง ข้างขวาไม่น่ามีปัญหานะคะ ถึงพื้นง่ายมาก แต่ข้างซ้าย บอกเลยว่า ไปไม่ถึงค่ะ ไปไม่ถึงอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวลองเรื่อยๆนะคะ ลองดู ช่วงหายใจออกเราต้องค่อยๆลงพร้อมๆกัน ถ้าลงทีละข้างด้านซ้ายไม่ได้แน่ โอ้ย ก็ไม่ได้อยู่ดี ไม่ได้อ่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว รอบที่3ลุ้นกันค่ะ แต่ถ้าฝึกอีกสัก 2-3 วันก็น่าจะลงได้อยู่ ไม่ได้ ตึง โอ้ย